ทันใดนั้นก็มีเสียงหัวเราะทุ้มต่ำดังแทรกคำพูดอันแสนฮึกเหิมของเขา เสียงหัวเราะทุ้มต่ำนี้ช่างดังไม่ถูกกาลเทศะเอาเสียเลยทั้งขัดจังหวะทั้งเสียดหู ทุกคนหันขวับไปยังต้นตอของเสียงนั้นตำหนักสุริยันเพลิงเป็นตำหนักใหญ่มโหฬาร มีสันหลังคาทั้งหมดสิบสองแนวบริเวณส่วนปลายของทุกแนวสันหลังคาประดับด้วยสัตว์เทพแปดตัว แต่ยามนี้ทุกคนค้นพบว่าหนึ่งในแนวสันหลังคากลับปรากฏสัตว์เทพเก้าตัว เสียงหัวเราะทุ้มต่ำไม่ครู่ดังมาจากทางนั้นสัตว์เทพประดับแนวสันหลังคาที่เกิดมาตัวนั้นขยับเขยื้อนเล็กน้อย อึดใจต่อมารองเท้าหุ้มแข้งข้างหนึ่งกับชายเสื้อสีดำก็ห้อยลงจากชายขาและแกว่งเบาๆมือทุกคนต่างกุมด้ามกระบี่ส่วนเจียงเฉิงรูม่านตาหดเกร็งเส้นเลือดดำบนหลังมือปูดโปนขณะจินกงซ่านตวาดด้วยความตกใจระคนเครียดแค้นว่าเว่ยอิงเจ้ายังขวัญกล้ามาปรากฏตัวที่นี่อีกหรือคนคนนั้นเอ่ยปากพูดเป็นเสียงของเว่ยอูเชียนอย่างที่คิดว่าฟังดูชอบกลนักทำไมข้าต้องไม่กล้ามาปรากฏตัวที่นี่ด้วยพวกเจ้ารวมกันคงประมาณสามคนสามพันคนได้กระมัง อย่าลืมสิว่าในยุทธการยิงสุริยันครั้งนั้นอย่าว่าแต่สามพันคนเลยห้าพันคนข้าเคย ดวลเดี่ยวมาแล้ว อีกอย่างการที่ข้ามาปรากฏตัวที่นี้ก็สอดคล้องกับเจตนาพวกเจ้าไม่ใช่หรือไงพรุ่งนี้พวกเจ้าจะได้ไม่ต้องลำบากบุกไปป่นกระดูกโปยเถ้าข้าถึงที่อย่างไรเล่าศิษย์สกุลเนี่ยแห่งชิงเหอหลายคนก็เสียชีวิตในมือวันหนิงตอนครั้งเมี่ยหมิงเจียเอ่ยเสียงเย็นเจ้าเด็กโอหัง เว่ยอูเชียนถามข้าก็โอหังเช่นนี้มาตลอดไม่ใช่หรือประมุขจินตบหน้าตัวเองสะใจดีไหมผู้บอกว่าเขาเพียงสองพี่น้องสกุลเหวินมาขอรับโทษจากพวกเจ้าที่หอเกร็ดทองก็ยอมให้เรื่องนี้ผ่านไปคือใครกันแล้วเมื่อครู่ที่พูดเต็มปากเต็มคำว่าพรุ่งนี้จะไปป่นกระดูกโปยเถ้าของข้ากากเดนสกุลเหวินคนอื่นๆคือใครกันเล่าจินกงซ่านโต้มันคนละเรื่องกันการดักสังหารเส้นทางฉงฉีเจ้าสังหารหมู่ลูกหลานสกุลจริงแห่งหลานหลินของข้าไปร้อยกว่าคน นั่นก็คือเรื่องหนึ่งเจ้าวันนิงไปทำเรื่องโหดร้ายป่าเถื่อนในหอเกร็ดทองนั่นก็อีกเรื่องเว่ยอู่เชียนขัดเช่นนั้นขออาจถามประมุขจินการดักสังหารที่เส้นทางฉงฉีใครดักซุ่มแล้วสังหารใครใครคือผู้วางแผนและใครคือผู้ตกหลุมพรางหากว่ากันตามจริงคนที่มาหาเรื่องข้าก่อนเป็นใครกันแน่ บรรดาศิษย์ในกระบวนทัพเมื่อได้แฝงเร้นอยู่ท่ามกลางฝูงชนล้นหลามมืดฟ้ามัวเดือนก็รู้สึกปลอดภัยและพากันฮึกเหิมขวัญกล้าตะโกนโห่ร้องถึงจินจือสวินเป็นฝ่ายวางแผนสังหารเจ้าก่อนแต่เจ้าก็ไม่ควรลงมืออำมหิตเข่นฆ่าทำร้ายชีวิตผู้คนมากขนาดนั้นว่าอ๋อ เว่ยอูเชียนวิเคราะห์แทนอีกฝ่าย เขาจะสังหารข้าไม่ต้องคำนึงก็ได้ว่าจะลงมือให้ถึงตายไหมถ้าข้าตายก็ถือเป็นความเคราะห์ของข้าเองแต่ยามข้าป้องกันตัวกลับจำเป็นต้องคำนึงถึงสินะว่าจะทำร้ายคนนั้นไม่ได้ทำร้ายคนนี้ไม่ได้ ทำผมเขาร่วงสักเส้นก็ไม่ได้สุดแล้วคือพวกเจ้ารุมทำร้ายข้าได้แต่ข้าตอบโต้ไม่ได้ถูกต้องหรือไม่ ประมุขยาวขึ้นเสียงว่าตอบโต้หรือคนร้อยกว่าชีวิตกับอีกสามสิบกว่าบนหอเกร็ดทองล้วนแล้วแต่เป็นผู้บริสุทธิ์เจ้าตอบโต้ทำไมต้องดึงพวกเขาเข้ามาพัวพันด้วยเว่ยเช่นถามกลับ ผู้บำเพ็ญเพียรสกุลเหวินบนป่าเนินป่าช้าห้าสิบกว่าชีวิตก็เป็นผู้บริสุทธิ์เช่นกันแล้วทำไมพวกเจ้าต้องดึงพวกเขาเข้ามาพัวพันด้วยเล่าอีกคนถ่มน้ำลายสุนัขสกุลเหวินมีบุญคุณใหญ่หลวงอะไรกับเจ้ากันแน่เจ้าถึงเข้าข้างเศษสวะฝูงนี้นะข้าว่าแท้จริงแล้วไม่ได้มีบุญคุณใหญ่หลวงอะไรดอกเพียงแต่มันทึกทักว่าตัวเองคือวีรบุรุษผู้เป็นปรปักษ์กับคนทั้งแผ่นดินนึกว่าตัวเองกำลังทำเรื่องเชิดชูคุณธรรม และคิดว่าตนยิ่งใหญ่หนักหนาได้ทำสิ่งที่คนทั่วหล้ามองว่าเป็นความผิดมหันต์ก็เท่านั้นครั้นได้ยินประโยชน์ในเว่ยเช่นกราบเงียบงันผู้คนด้านล่างด้วยการที่เขานิ่งเงียบเท่ากับยอมถอยแล้วจึงเอ่ยว่าหากว่ากันตามจริงแล้วเจ้านั่นแหละเป็นฝ่ายใช้คำสาปแช่งต่ำช้าสามานกับจินจือสวินก่อนเว่ยเชี่ยนกล่าวขอถามหน่อยเจ้ามีหลักฐานอะไรมาพิสูจน์ว่าข้าเป็นคนใช้คำสาปแช่งนั้นคนตั้งกระทู้ถามรายนั้นถึงกับอับจนคำพูดมีอาการกระอึกกระอักเช่นนั้นเจ้ามีหลักฐานอะไรมาพิสูจน์ว่าไม่ใช่ฝีมือเจ้าเว่ยเชี่ยมยิ้มเย็นเช่นนั้นข้าขอถามต่อทำไมถึงไม่ใช่เจ้าในเมื่อเจ้าก็มีหลักฐานมาพิสูจน์ว่าเจ้าไม่ได้เป็นคนใช้คำสาปแช่งนั้นเหมือนกันไม่ใช่หรือคนผู้นั้นทั้งตกใจและเดือดดาลข้านี้นะข้าจะเป็นเหมือนเจ้าได้อย่างไรการยามาพูดจากลับผิดเป็นถูกก่อกวนพร่ำเพรื่อเจ้านี่แหละน่าสงสัยที่สุดจะนึกว่าพวกข้าไม่รู้หรือว่าก่อนหน้านี้ปีกว่าเจ้าเคยมีเรื่องบาดหมางกับจินจือสินเว่ยเช่นกล่าวถูกต้องแต่ถ้าข้าอยากสังหารเขาข้าคงลงมือตั้งแต่เมื่อหนึ่งปีกว่าแล้วไม่จำเป็นต้องเก็บไว้จนป่านนี้หรอกพูดตามตรงคนอย่างเขาเนี่ยนะไม่ถึงหนึ่งปีหรอกแค่สามวันข้าก็ลืมหมดแล้วล่ะ ประมุขเหยาตกตะลึงเว่ยเชียนเอ๋ยเว่ยอูเชียนวันนี้นับว่าข้าได้เปิดหูเปิดตาแล้วข้าไม่เคยพบเห็นคนโฉดชั่วไร้เหตุผลแบบเจ้ามาก่อนเลยจริงๆหลังจากสังหารคนแล้วยังกล่าวถ้อยคำลบหลู่ดูหมิ่นใช้วาจาหยาบช้าทิ่มแทงอีกจิตใจเจ้าทำด้วยอะไรไม่มีความเห็นใจหรือความละอาใจสักนิดเลยหรือคำกลด่าเป็นกูรุสเว่ยเชียนกลับรับฟังอย่างไม่สะทกสะท้าน มีเพียงความเดือดดาลเท่านั้นที่สามารถสะกดความรู้สึกอื่นๆในใจเขาไว้ได้ผู้บำเพ็ญเพียรรายหนึ่งซึ่งยืนค่อนมาทางด้านหน้าของกระบวนทัพกล่าวอย่างขมขื่นชิงชังเว่ยหยิงเจ้าทำให้ข้าผิดหวังยิ่งนักเสียแรงที่ตอนนั้นข้าเลื่อมใสศรัทธาเจ้าและยังเคยกล่าวว่าอย่างไรเจ้าก็เป็นถึงคนหนึ่งที่เคยได้ก่อตั้งลัทธิตอนนี้มาคิดดูแล้วเจ้าช่างน่าเสียเสียเสียจริงนับจากนี้เจ้ากับข้าไม่อาจอยู่ร่วมโลก ครั้นได้ฟังคำเว่ยเชียนกระตรึงงันเล็กน้อยและระเบิดเสียงหัวเราะบ้าคลั่ง เขาหัวเราะจนหายใจแทบไม่ทันเจ้าเลื่อมใสข้าหรือเจ้าบอกว่าเจ้าเลื่อมใสข้าฉะนั้นเพราะเหตุใดตอนที่เจ้าเลื่อมใสข้าข้าถึงไม่เคยเห็นหน้าเจ้าแต่พอมีคนจะทำร้ายข้าเจ้ากลับกระโดดออกมาโบกธงกู่ร้อง เว่ยอูเชียนหัวเราะจนน้ำตาเล็ดความเลื่อมใสของเจ้าเนี้ยออกจะด้อยค่าเกินไปแล้วเจ้าบอกนับจากนี้เจ้ากับข้าไม่อาจอยู่ร่วมโลกวิเศษไม่อาจอยู่ร่วมโลกหรืออาจอยู่ใต้ฟ้าเดียวกันของเจ้ามันมีผลกระทบอะไรต่อข้าในเมื่อความเลื่อมใสกับความเกลียดชังของเจ้าล้วนแต่ไร้ค่าให้กล่าวถึงแบบนี้ทำไมยังมีหน้าหยิบยกขึ้นมาโวยวายอีกพูดยังไม่ขาดคำจู่ๆเขาพลันจุกในลำคอความเจ็บร้าวแล่นแปรบจนจากกลางอกในฉับพลันเขาก้มลงมองก็พบลูกธนูดอกหนึ่งปักอกเขาพอดิบพอดีโดยที่หัวธนูฝังอยู่กลางซี่โครงสองซี่ก็หันไปมองทิศทางที่ลูกธนูดอกนั้นพุ่งมาผู้ยิงธนูเป็นผู้บำเพ็ญเพียรหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาคนหนึ่งเจ้าตัวยืนในกระบวนทัพตระกูลเล็กตระกูลหนึ่ง โดยยังนิ่งค้างอยู่ในท่าเดิมและสายธนูยังคงสั่นไหวเว่ยเชียนมองออกเดิมทีธนูดอกนี้เล็งไม่จุดตายตรงหัวใจเขาเพียงแต่คนยิงฝีมือไม่เจนจัดวิถีธนูจึงลดระดับกลางอากาศและคลาดเคลื่อนลงสู่ตำแหน่งที่ต่ำกว่าหัวใจไปทะลุเข้าซี่โครงผู้คนอยู่ข้างมือธนูคนนั้นต่างมีแววตาตกตะลึงถึงกับใช้สายตาหวาดผวามองศิษย์ร่วมสำนักที่กระทำการบุ่มบามเช่นนี้เว่ยอูเชียนเงยศีรษะสีหน้าพลันอำมหิตกระพลิกมือดึงลูกธนูออกจากอกและซัดกลับโดยแรงได้ยินเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดดังตามมา ผู้บำเพ็ญเพียรหนุ่มที่ลอบยิงธนูใส่เขาคนนั้นถูกลูกธนูที่เขาซัดกลับถึงวามือเปล่าปักเข้ากลางอกอย่างเหมาะเจาะเด็กหนุ่มด้านข้างคนหนึ่งโผล่ไปค่อมเหนือร่างผู้บำเพ็ญเพียรหนุ่มผู้นั้นร่ำร้องไห้คร่ำครวญท่านพี่ท่านพี่ กระบวนทัพตระกูลนั้นพลันโกลาหลในพริบตาประมุขตระกูลชี้หน้าเว่ยเชียนด้วยนิ้วสั่นเทาเจ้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 ามันอำมหิตนักเว่ยอูเชียนใช้มือขวากดปากแผลบนหน้าอกตัวเองเพื่อห้ามเลือดชั่วคราวย้อนถามน้ำเสียงเย็นเยือกสิ่งใดเรียกว่าอำมหิตในเมื่อเขากล้าลอบจู่โจมยิงธนูสายดอกนี้ใส่ข้าก็ควรคาดเดาด้วยหากยิงพลาดแล้วจะมีจุดจบเช่นไรและเมื่อพวกเจ้าต่างเรียกว่าข้ามารนอกรีตคงไม่คาดหวังว่าข้าต้องใจกว้างไม่ถือสาหาความกับเขาหรอกนะ จินกวงซ่านตะโกนตั้งค่ายกลตั้งค่ายกลวันนี้จะปล่อยให้มันมีชีวิตรอดไปจากนี้ไม่ได้เด็ดขาดทันทีที่สิ้นคำสั่งสถานการณ์ประจันหน้าคุมเชิงกันก็แตกกระเจิงในที่สุดศิษย์หลายคนพากันขี่กระบี่ถือธนูมุ่งหน้าตีโอบเหนือวิหารใหญ่ในที่สุดก็ชิงลงมือก่อนเว่ยอูเชียนชยะยิ้มเย็นชาพร้อมปลดขุยฟื้นอดีตลงจากเอวแล้วจดขึ้นยกขึ้นจรดริมฝีปากเสียงขลุ่ยหวีดแหลมดังขึ้นบนพื้นลานกว้างของเมืองไร้ราตรีพลันปรากฏแขนขาวขาวซีดทะลุโผดินมาข้างแล้วข้างเล่า ศพแล้วศพเล่าผุดทะลุพื้นซึ่งปูแบบละเอียดด้วยศิลาขาวตะเกียกตะกายขึ้นจากจุดที่ลึกลงไปในดินผู้บำเพ็ญเพียรบางคนเพิ่งขี่กระบี่พ้นพื้นทันใดนั้นก็ถูกพวกมันลากลงไป เว่ยเชียนยืนบนแนวสันหลังหลังคาตำหนักสุริยันเพลิงผิวเป่าขุยตีไม้ไผ่ในแนวขวางดวงตาสองข้างเปล่งประกายเย็นวาบในม่านรัตติกาลเขาหลุบตามองเบื้องล่างเครื่องแบบหลากสีหลายตระกูลประดุจดังน้ำเดือดพล่านปั่นป่วนไม่หยุดประเดี๋ยวแตกกระเจิงประเดี๋ยวรวมตัวนอกจากบนทัพสกุลเจียงให้อินเมืองที่ยังอยู่ในระเบียบตระกูลแล้วแต่ยุ่งเหยิงประมุขแต่ละตระกูลสารวนอยู่การปกป้องสิทธิ์ตัวเองไม่มีเวลาไปสนใจโจมตีเว่ยอู่เชียน ในจังหวะนี้เองเสียงพิณกระจ่างใสกระแสหนึ่งก็ดังขึ้นก่อกวนเสียงขลุ่ยฟื้นอดีต เว่ยอู๋เชียนลดขลุ่ยฟื้นอดีตลงแล้วหันไปมอง ก็เห็นคนคนหนึ่งนั่งอยู่บนแนวสันหลังคาอีกแนวโดยวางพิณไว้เบื้องหน้า สวมชุดขาวราวกับหิมะดูโดดเด่นสะดุดตาท่ามกลางรัตติกาลมืดมิดเว่ยเชียนพูดเสียงเย็นอ๋อหลานจ้าน หลังทักทายจบเขาก็ยกกรุยตีขึ้นจดริมฝีปากอีกครั้งเจ้าควรรู้อยู่แล้วว่าเสียงกระจ่างใจใช้กับข้าไม่ได้ผล หลานวังจีพลิกพิณกลับขึ้นหลังได้เปลี่ยนเป็นชักกระบี่เรนทรีพุ่งเป้าโจมตีไปไปที่กุยฟื้นอดีตหมายมาจะฟันกุยผีต้นกำเนิดเสียงมารเหล่านี้เว่ยเช่นยังหมุนตัวหลบก่อนจะหัวเราะรั่นวิเศษวิเศษข้ารู้อยู่แล้วว่าสุดท้ายพวกเราต้องรบราฆ่าฟันกันจริงๆเข้าสวรรค์แต่ไหนแต่ไรมาเจ้าก็เห็นว่าข้าเกะกะลูกตาลอยู่แล้วนี่เข้ามาเลย เมื่อได้ยินประโยคนี้การเคลื่อนไหวของหลานหวังจีพลันชะงักเว่ยอิง แม้เสียงนี้จะเป็นเสียงตวาดแต่หากคนมีสติผู้ใดได้ฟังย่อมฟังออกว่าเสียงหลานหวังจีสั่นเครืออย่างชัดเจนทว่าเว่ยอู๋เชียนในยามนี้สูญเสียความสามารถในการคิดวิเคราะห์ไปหมดสิ้นเขาคลุ้มคลั่งไปแล้วครึ่งหนึ่งอีกครึ่งที่เหลือก็ไร้สติสัมปชัญญะจิตคิดร้ายทั้งหมดแผ่ไปสารไร้ที่สิ้นสุดรู้สึกเพียงว่าทุกคนบนโลกชิงชังเขาเขาก็ชิงชังทุกคนบนโลกเช่นกันใครหน้าไหนเข้ามาก็ไม่กลัวใครเข้ามาก็เหมือนกันแค่นี้เท่านั้นเอง ทันใดนั้นท่ามกลางเสียงการต่อสู้เว่ยเช่นในเสียงแผ่วเบาเสียงหนึ่งดังแว่วเสียงนั้นกำลังตะโกนเรียกว่าอาเชียนเสียงดังกล่าวเป็นประดุจน้ำเย็นกระมังหนึ่งกะละมังหนึ่งสาดใส่เพลิงโทสะที่โหมเจียนคลั่งในใจเขาจนดับมอดศิษย์พี่หญิงหรือนางมางานพิธีในสัตย์ปฏิญาณตั้งแต่ตอนไหนกันนะเว่ยเชียนพลันขวัญกระเจิงเลิกสนใจปรามือกันหลานหวังจีและลดกุยฟื้นอดีตลงศิษย์พี่หญิงเจียงเฉิงที่เสียงนั้นเช่นกลายเป็นหน้าเขาหนึ่งกระซิบเผือดในชั่วพริบตาท่านพี่ท่านพี่ท่านอยู่ไหนท่านอยู่ไหน เว่ยอูเชียนกระโดดลงจากแนวสันหลังคาของตำหนักสุริยันเพลิงและตะโกนสุดแรงจนเสียงแหบแห้งเช่นเดียวกับเจียงเฉิงศิษย์พี่หญิงศิษย์พี่หญิงท่านอยู่ไหนท่านอยู่ไหนข้ามองไม่เห็นท่าน เขาไม่สนใจบรรดาแสงดาบหรือเงากระบี่ที่พุ่งเข้ามาโจมตีกลับฟาดฝ่ามือซัดกำปั้นพลางรีบวิ่งท่ามกลางฝูงชนอันโกลาหลครั้นเห็นเงาร่างสีขาวของเจียงเยี่ยนหลีที่กรือหาอยู่ในฝูงชนเว่ยอูเชียนก็แหวกผลักคนที่ขวางทางออกอย่างสุดกำลังถ้าเดินหน้าต่อไปอย่างลำบากยากเย็นระยะห่างของพวกเขายังไกลไม่น้อยด้วยจำนวนคนนับไปถ้วนที่ขวางกั้นอยู่เว่ยอูเชียนจึงไม่สามารถพุ่งไปหาได้ในเวลาอันรวดเร็วเจียงเฉิงเองก็พุ่งไปหาไม่ได้ที่ยิ่งร้ายยิ่งกว่านั้นในเวลานั้นเอง ทั้งสองพลันพบว่าด้านหลังเจียงยินหลีมีศพร่างอำมหิตร่างหนึ่งยืนขึ้นอย่างโซซัดโซเซ ศพอำมหิตตอนนั้นคือนั้นครึ่งร่างกายครึ่งหนึ่งเน่าเฟะในมือรากกระบี่ยาวขึ้นสนิมเล่มหนึ่งขณะเดินเข้าใกล้เจียงเยี่ยนหลีครั้นในฉากชวนขวัญหนีดีฝ่อเว่ยเช่นตวัดลั่นด้วยน้ำเสียงดุดันไปพ้นใสหัวไปอย่าแตะต้องนาง เจียงเฉิงก็แผดเสียงคำรามทำให้มันไสหัวไปเขาเหวี่ยงกระบี่ตีพิษออกไปลำแสงกระบี่สีม่วงพุ่งเข้าใส่ศพอำมหิตตนทว่าลำแสงกระบี่ของเขาถูกลำแสงกระบี่ของผู้บำเพ็ญเพียรรายอื่นสกัดกลางทางจะเบนออกจากทางเดิมด้านเว่ยเชียนยิ่งสับสนว้าวุ่นความสามารถในการควบคุมก็ยิ่งย่ำแย่ศพอำมหิตตนนั้นเพิกเฉยต่อคำสั่งของเขาแต่กลับเงื้อกระบี่ยาวในมือขึ้นและฟันใส่เจียงเยี่ยนหลี เว่ยเชียนคลั่งไปแล้วจึงพุ่งออกไปพลางร้องตะโกนหยุดหยุดหยุดเดี๋ยวนี้ เวลานี้ทุกคนต่างยุ่งกับการต่อกรศพอำมหิตข้างกายย่อมไม่มีใครมีแก่ใจมาสนว่ามีคนอื่นตกในสถานการณ์หน้าสิ่วหน้าขวานหรือเปล่าขณะศพอำมหิตตนนั้นฟันฉับกลางหลังเจียงเยี่ยนหลีเจียงหลีล้มคว่ำลงกับพื้นในชั่วอึดใจ ศพอำมหิตตนนั้นยืนอยู่ข้างหลังนางเงื้อกระบี่ยาวขึ้นอีกคราในจังหวะนี้เองลำแสงกระบี่ซ้ายหนึ่งก็พุ่งเข้าฟันร่างมันขาดครึ่งท่อนหลานวังจีลงสู่ลานกว้างแล้วตวัดมือรับกระบี่เร้นธรณีตนเรียกกลับพอดีกับเว่ยอุเชียนกับเจียงเฉิงรุดเข้าไปถึง กระทั่งคำขอบคุณก็ยังไม่มีเวลาจะกล่าวกับหลานหวังจีเจียงเฉิงอุ้มร่างเจียงเยี่ยนหลีขึ้นมาก่อนขณะหลานหวังจีสกัดเว่ยเชียนในการคว้าคอเสื้อเขาไว้ตามด้วยหิ้วมาตรงหน้าได้ตวัดเสียงดุเว่ยอิงหยุดกระตุ้นฝูงศพเดี๋ยวนี้ เวลานี้เว่ยเชียนไม่สนใจสิ่งใดทั้งสิ้นในสายตาเขามิได้มีใบหน้าของหลานวังจีอยู่แล้วยิ่งมองไม่เห็นขอบตาแดงเรื่อและเส้นเลือดในดวงตาของหลานวังจีคิดเพียงอยากไปดูว่าเจียงเยี่ยนหลีเป็นอะไรหรือไม่จึงยกมือผลักอีกฝ่ายด้วยดวงตาแดงก่ำและโผลงสู่พื้นทว่าหลานวังจีถูกเขาผลักจนเซ เมื่อยืนมั่นคงดีแล้วค่อยหันไปมองเว่ยอูเชียนยังไม่ทันได้ขยับสักก้าวยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือดังมาแต่ไกลจึงเลื่อนสายตากลับมารีบบินไปช่วยทางนั้น แผ่นหลังของเจียงเยี่ยนหลีย้อมอาบด้วยเลือดสดๆนางหลับตาว่าโชคดีที่ยังมีลมหายใจเจียงเฉิงจับชีพจรนางก่อนชักมือสั่นเทากลับและถอนใจด้วยความโล่งอกเขาง้างกำปั้นซัดเข้าหน้าเว่ยเชียนไปหนึ่งหมัดแล้วตวาดเกิดอะไรขึ้นไหนไหนเจ้าบอกว่าควบคุมได้ไม่ใช่หรือเจ้าบอกว่าไม่มีปัญหาไม่ใช่หรือไง เว่ยอูเชียนทรุดนั่งลงกับเพื่อพูดอย่างงงงันข้าข้าข้าก็ไม่รู้เขาเอ่ยอย่างสิ้นหวังข้าควบคุมไม่ได้ข้าควบคุมไม่ได้ ในเวลานี้เองเจียงเยี่ยนหลีก็ขยับเล็กน้อยเจียงเฉิงกอดนางไว้แน่นพร้อมระร่ำระรักท่านพี่ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรแล้วท่านเป็นอย่างไรบ้างยังดีถูกเพียงกระบี่เดียวยังดีนะประเดี๋ยวข้าจะพาท่านลงไป เขาพูดพลางจะอุ้มเจียงเยี่ยนหลีขึ้นทว่าจู่ๆเจียงเยี่ยนหลีกลับเอ่ยอาเชียนเว่ยอูเชียนตัวสั่นทันรีบตอบว่าศิษย์พี่หญิงข้าอยู่นี่เจียงเยี่ยนหลีค่อยลืมตาดวงตาสีดำสนิทคู่นั้นในใจเว่ยเชียนพลันรู้สึกหวาดหวั่นเจียงเยี่ยนหลีพยายามฝืนพูดอาเชียนก่อนหน้านี้ทำไมเจ้าถึงวิ่งเร็วนักข้ายังไม่ทันได้เห็นเจ้าสนิทหรือเจ้าหรือพูดกับเจ้าสักประโยค ระหว่างที่ฟังหัวใจเว่ยอูเชียนก็เต้นระรัวเขายังคงไม่กล้าเผชิญหน้ากับเจียงเยี่ยนหลีโดยเฉพาะยามนี้ใบหน้าดวงนี้เหมือนของจินจือเซียนในตอนนั้นไม่ผิดนั่นคือเปรอะเปื้อนฝุ่นดินและเลือดสดๆเหนือสิ่งอื่นใดก็คือเขาไม่กล้าฟังว่านางจะพูดสิ่งใดต่อเจียงเยี่ยนหลีเอ่ยข้าข้าข้าจะมาบอกเจ้าบอกว่าอะไรไม่เป็นไรข้าไม่เกลียดเจ้าไม่เป็นอะไรทั้งนั้น ไม่โทษเจ้าที่สังหารจินจิ๋วเซียนเป็นไปไม่ได้ขณะถ้อยคำที่ตรงข้ามจากนี้นางก็พูดไม่ออกทว่าถ้อยคำที่ตรงข้ามจากนี้นางก็พูดไม่ออกฉะนั้นนางจึงไม่รู้ว่าภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ยังสามารถพูดสิ่งใดกับเว่ยอูเชียนได้อีกแต่ในใจนางรู้สึกว่านางจะต้องมาพบหน้าน้องชายคนนี้สักคราให้จงได้เจียงเยี่ยนหลีถอนใจเฮือกหนึ่งได้พูดขึ้นอาเชียนเจ้าเจ้าหยุดก่อนเถอะอย่าได้อย่าได้เว่ยอูเชียนรีบรับคำได้ข้าจะหยุดเขาหยิบคุยฟื้นอดีตขึ้นจดริมฝีปากหันกายผิวมะเร็งเขาต้องใช้พลังวิญญาณมหาศาลกว่าสงบจิตใจได้หนนี้ในที่สุดพวกศพอำมหิตก็ไม่เพิกเฉยต่อคำบัญชาของเขาแล้วแต่ละตนเปล่งเสียงประหลาดออกจากลำคอราวกำลังบ่นก่อนจะค่อยหมอบลงหลานวังจีชะงักเท้าเล็กน้อยทอดตามองมาทางนี้จากที่ไกลสุดท้ายก็หันกลับไปออกกระบี่ต่อช่วยทั้งศิษย์ร่วมสำนักและศิษย์ไม่ได้ร่วมสำนักที่กำลังต่อสู้อย่างยากลำบาก ทันใดนั้นเองดวงตาเจียงหลีก็เบิกกว้างไม่รู้ว่ามือทั้งสองข้างไปเอาพละกำลังมหาศาลมาจากไหนยามผลักเว่ยอู่เชียนเว่ยอู่เชียนถูกนางผลักกระเด็นล้มลงพื้นตอนเขาเงยหน้าขึ้นก็เห็นกระบี่ยาววาวับเล่มหนึ่งแทงทะลุลำคอนางเด็กหนุ่มผู้ถือกระบี่คนนั้นก็คือผู้บำเพ็ญเพียรหนุ่มที่โผล่เข้าไปร่ำไห้เหนือร่างคนยิงธนูเมื่อครู่เขายังคงร้องไห้โฮ และพูดดวงตาพร่ามัวด้วยน้ำตา เจ้าโจรเว่ยกระบี่นี้ข้าคืนให้เจ้าแทนพี่ชายข้าเว่ยเฉินนั่งบนพื้นสกปรกมองเจียงเยี่ยนหลีศีรษะเอียงพับและมีเลือดสดไหลทะลักจากลำคออย่างไม่อยากจะเชื่อสายตา เมื่อครู่เขายังรอให้นางพูดพูดประหนึ่งเฝ้ารอคำพิพากษาสุดท้ายจากนางเจียงเฉิงเองก็ดูตกตะลึงเขายังคงกอดร่างพี่สาวเอาไว้โดยที่นิ่งงันอยู่อย่างนั้นหลังจากนั้นครู่หนึ่งเว่ยเฉินยีกูร้องด้วยความเศร้าโศกหลานหวังจือเพิ่งแทงกระบี่ออกไปก็รีบหันควับกลับมาตอนนี้เองเด็กหนุ่มคนนั้นถึงได้พบว่าตัวเองสังหารผิดคนเขาดึงกระบี่ยาวออกพร้อมกับโลหิตสาดกระเซ็นเป็นสายเจ้าตัวถอยโกรธอย่างลนลานพรางเอ่ยไม่ใช่ไม่ใช่ข้าไม่ใช่ข้าจะฆ่าข้าเว่ยอูเชียนข้าจะล้างแค้นให้พี่ชายข้านักนักนางถลันเข้ามาเองเว่ยอูเชียนอึกกาอยู่หน้าและบีบคอเด็กหนุ่มประมุขยาวจึงกวัดแกว่งกระบี่พร้อมตวาดลั่นเจ้ามารชั่วปล่อยเขานะหลานหวังจีไม่สนใจเรื่องมารยาทการวางตัวอะไรแล้วเขาปราบคนที่ขวางทางเขาคนแล้วคนเล่าขณะเร่งรุดไปขวางไปทางเว่ยอูเชียนแต่ว่าเพิ่งรุดหน้าไปได้ไม่ถึงครึ่งทางเว่ยเชียนก็หักคอเด็กหนุ่มคนนั้นด้วยมือเปล่าท่ามกลางสายตาทุกคน ประมุขตระกูลคนหนึ่งพูดอย่างโกรธเกรี้ยวเจ้าเจ้าเจ้าในอดีตเจ้าทำให้สองสามีภรรยาเจียงเฟิงเหมียนต้องตายบัดนี้ยังทำให้ศิษย์พี่หญิงเจ้าต้องตายอีกเจ้ามันแกว่งเท้าหาเสี้ยนเจ้ายังกล้าพาลใส่คนอื่นไม่รู้จักกลับเนื้อกลับตัวกลับยังกล้าทำลายชีวิตผู้คนเว้ยอิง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 เจ้าเจ้าทำผิดจนไม่อาจให้อภัย แต่ต่อให้ถูกกลด่าประณามมากกว่านี้เว่ยเช่นในเวลานี้ก็ฟังไม่ได้ยินแล้วเขายื่นสองมือล้วงของชิ้นสองชิ้นออกมาจากในแขนเสื้อแล้วประกบรวมกันเป็นหนึ่งต่อเป็นหนึ่งต่อหน้าต่อตาทุกคนราวกับถูกวิญญาณอื่นควบคุม ของสองชิ้นนี้ชิ้นหนึ่งอยู่บนชิ้นหนึ่งอยู่ล่างประสานเข้าด้วยกันเป็นหนึ่งเดียวเกิดเสียงดังสนั่นกึกก้องเว่ยเชียนวางมันไว้กลางฝ่ามือและชูขึ้นสูงตราพยัคฆ์ทมิฬ จบตอนครับขอบคุณครับ